สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นทีมโปรดของผมด้วยนะ ก็ไม่ค่อยได้ทำข่าวให้เท่าไหร่เนาะมันเป็นช่วงเวลานะครับ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็จัดการข่าวให้กับลิเวอร์พูลเป็นข่าวแรกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้นะครับจะพยายามทำให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องให้ได้นะครับ ก็ มาเข้าประเด็นของลิเวอร์พูลกันดีกว่านะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะ ที่ใครได้ดูเมื่อคืนนี้เนี่ยผมชื่นชมเลยนะ เกมการถ่ายทอดสดนะครับพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนลิเวอร์พูลเตะตี 2กว่านะครับ ผมเองไม่ได้ดูหรอกนะครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าผมยังไงผมก็นอนหลับก่อนนะครับ ก็ลิเวอร์พูลครับก็เปิดบ้านนะครับ เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ 3-0 นะครับ ก็ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในนัดนี้นะ ผมบอกได้เลยว่า ผิดคาดมากเลยนะครับ เพราะว่านักเตะหลักของลิเวอร์พูลนะครับบาดเจ็บถึง 9 คนนะครับ ปัญหาก็คือเจ็บ 9 คนเลย แล้วก็ฟานไดค์อยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับลิเวอร์พูลนะครับได้ประตูจากจอห์นนี่อีแวนนะครับมงเข้าประตูตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นดิโก้โจต้านะครับ แล้วก็โรเบโต ฟิร์มิโนนะครับ ก็ถือว่าเก็บ 3 แต้มสำคัญได้เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ดูอันดับตารางคะแนนกันเลยนะครับ ก็มันเป็นที่ลูกได้เสียนะ แต่แต้มเท่ากันนะครับ อันดับ1นะครับสเปอร์นะครับแข่ง 9 นัดนะครับ มี12 มี 20 คะแนนนะครับ มีลูกได้เสียนะครับ ผลต่าง บวก 12 นะครับลิเวอร์พูลอันดับ 2 นะครับ แต้มเท่ากันนะครับ แข่ง 9 นัดมี 20 คะแนนครับ บวก 5 นะครับ ตามมาด้วยเชลซีนะครับ แข่ง 9 นัดมี 18 คะแนน เท่ากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับ แต่ผลบวกของเชลซีคือ 12 เลสเตอร์บวก 6 นะครับ ก็ตามมาด้วยเซาท์แฮมป์ตัน เอเวอร์ตัน แอสตันวิลล่า เวสต์แฮม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 10 นะครับ แข่ง 8 นัดมี 13 คะแนน ถ้าสมมติว่านัดตกค้างแมนยูชนะนะครับ ก็จะขึ้นมาอยู่อันดับ 5 ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วตามด้วยอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลก็เหมือนกัน ถ้าเก็บอาร์เซนอลแข่ง 9 นัดแล้วอ๋อจะมี 13 คะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังเหลือนัดตกค้างอีก1นัด ถ้าเก็บ 3 แต้มได้ ก็น่าจะขึ้นมาอยู่อันดับประมาณ 7 หรือ 8 นะครับ ส่วน 3 อันดับท้ายตารางก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เบอร์สลีย์และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ซึ่งแต้มยังมีแค่ 1 2 3 ตามลำดับจากท้ายขึ้นมาบนนะครับ ทีนี้นะครับก็มาโฟกัสนะครับหลังจากจบเกมนะครับ ก็หลาย ๆ สื่อนะออกมาชื่นชมเลยว่าการไม่มีโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ย โรเบโต ฟิมิโนกับโจต้านี่ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงซาดิโอมาเน่นะครับ โรเบโต ฟิมิโนมีโอกาสยิงเยอะนะ แต่มันไม่ใช่ประตูอะสุดท้ายมาหม่งเข้านะครับแล้วก็เป็นซาดิโอมาเน่นะครับที่สร้างความแตกต่างให้ได้เลยชื่นชมหมดเลยนะครับเพราะหลายๆตำแหน่งเนี่ย เล่นได้โอเคมากนะครับก็ดิโอโก้โจต้านะครับก็ในเกมนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหผิดคาดเลยครับ ชัยชนะในแมตช์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะครับในการเล่นทีมเหย้าชนะกันถึง64นัดนะครับก็ไม่แพ้เลยนะครับเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของสโมสรนะครับ นัดนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปนี่ส่งฟาบินโญจับคู่กับโจเอลมาติปกองหลังไม่น่าห่วงละถือว่าลงตัวเลยนะครับเพราะปกติจะมีฟันไดนะครับ ทีนี้การเล่นระบบของลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็น 3-4-3 กับ 5-3-2 ในช่วงครึ่งแรกนี่โอเคเลยนะครับ 5-3-2 เยี่ยมครึ่งหลังเป็น 3-4-3 โอ้โหมันกว่าอีกนะครับก็จิมมี่วาร์ดี้นะครับจริงๆในเกมนี้นี่ก็ โอ้โห จริงๆผมคิดว่าวาร์ดี้นี่จะเป็นตัวแสบนะแต่วันนี้นะครับโจเอลมาติปกับฟาบินโญนี่ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมเมนซาร่าเนาะก็ยังติดโควิดอยู่เนี่ยก็นั่งดูเกมอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ชื่นชมโจต้าเลยนะว่าโอเคมากนะครับกับการประสานงานแล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าโจต้าเนี่ยเป็นเด็กมีของจริงแหละแต่ว่า ใครจะไปคิดได้ว่าโจต้าจะปรับตัวได้เร็วขนาดนี้นะครับส่วนประตูเนี่ยมีอลิสันเบเกอร์นี่ไม่น่าห่วงอะไรนะครับแต่ทีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวร้ายเหมือนกันนะครับอาการบาดเจ็บของนาบีเกต้าในสื่อบอกไว้ว่าประมาณนาทีที่50อ่ะ ไม่ค่อยเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่นะครับแดนกลางเนี่ย หลายๆคนนะครับเล่นได้อย่างลงตัวแบ็คขวาเจมส์มิลเนอร์เนี่ยโอเคเลยนะครับก็ถือว่านะครับเจมส์มิลเนอร์นี่เป็นคนที่สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับเล่นตรงไหนก็ได้นะครับก็ในส่วนนี้เนี่ยก็ชื่นชมนะครับโดยรวมนะโดยรวมในเกมนี่โอเคสุดๆเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในสื่อต่างประเทศเนี่ยหลังจากจบเกมเนี่ยก็ได้มีการสัมภาษณ์เจอร์เกนคล็อปนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับได้ออกมาชื่นชมนะครับลูกทีมและสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่า เหลือเชื่อมากนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับ ได้ออกมาชื่นชมลิเวอร์พูลกับสื่อนะครับว่า มันเหลือเชื่อมากนะครับกับการสร้างสถิติใหม่เนี่ยไม่แพ้ใครเลย64นัดนะครับมันเป็นสถิติตั้งแต่ปลายปี 1970 นะครับถึงปี 1980 นะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยสภาพของทีมนะครับ ผมในตัวของคล็อปเนี่ยบอกเลยว่า การขาดหายไปของฟันไดนะครับแล้วก็โมเมนต์ซาร่านั้นเนี่ย มันก็มีผลกับทีมเหมือนกันแต่ว่า ปัญหาในช่วงเวลานี้ก็คือ เราเนี่ย มีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะนะครับไม่ว่าปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่อดชื่นชมไม่ได้มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับและก็เด็กๆด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ยากแต่ว่าเราก็สามารถทำเกมนี้ให้มี3คะแนนได้นะครับเด็กๆในสนามนั้นมีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่งนะครับเขาตั้งใจเล่นมากแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่ได้สร้างสถิติใหม่เขาเน้นแต่สถิติเลยนะครับผมมีความสุข นะครับแล้วก็สำหรับนักเตะในวันนี้ แต่ว่าในเกมวันพุธนี้กับแอตแลนตานั้นเนี่ยเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นจะยังไงต่อนะก็คล็อปก็อยากจะเก็บ3แต้มแหละคล็อปยังเผยนะครับว่า โควิด -19 ของโมเมนต์ซาร่าตอนนี้เหมือนจะเป็นเชิงลบแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอดูเนาะรอดูว่ายังไงต่อนะครับคือไม่ต้องเอาความแน่นอนนะแต่คล็อปก็คิดว่าน่าจะหายแล้วล่ะนะครับสำหรับซาร่าเนี่ยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับโมเมนต์ซาร่านี่คือข่าวดีเลยนะการตรวจล่าสุดคล็อปบอกเมื่อคืนว่าเป็นลบนะครับและเชื่อว่าวันอังคารนี้เขาจะซ้อมกับเราแล้วก็วันพุธนี้จะลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่าคล็อปพูดจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องนะครับก็คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าในตอนนี้เองเนี่ยลูกทีมของเราอ่ะ กำลังกลับมาอยู่ในโมเมนตัมที่จะพาทีมเก็บชัยได้เป็นโมเมนตัมของทีมนะครับแล้วก็ เรามีงานยังมีงานอีกต่ออีกเยอะเลยนะครับแล้วคล็อปก็บอกว่า ตอนนี้ปัญหาการบาดเจ็บทุกทีมมีเหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่ใครจะจัดการกับปัญหาการบาดเจ็บได้ดีที่สุดนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวนะครับข่าวนี้เรื่องราวของการยิงประตูนะครับก็โรเบโต ฟิร์มิโนนะครับก็จังหวะลูกที่3ที่โหม่งเข้านะครับก็แสดงสัญลักษณ์ซูนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ โรนัลโดนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเกมการแสดงความดีใจนั่นแหละนะครับหลังจากที่โหม่งเข้าเราจะสังเกตว่าโรเบโต ฟิร์มิโนเนี่ยโอ้โห ลูกนั้นเนาะเดี๋ยวมันมีในข่าวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาจังหวะโหม่งก่อนนะครับก็แสดงท่าสัญลักษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผู้ยิ่ง ขอไปนะครับผู้ยิ่งใหญ่ของทีมชาติโปรตุเกสไปนะครับก็ยินดีกับเฟอร์มิโนด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของ ลูกที่มันคาบเส้นนะครับก็เอาภาพให้ดูนะครับก็เป็นจังหวะที่ ลูกนี้ผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ละว่าใครหม่งนะแต่เอาง่ายๆดูตามรูปนี้นะครับมันน่าจะเป็นมินนะครับอยู่บนเส้นประตูเป็นมินนะครับ พรีเมียร์ลีกก็ตัดสินว่าไม่ได้ประตูนะครับก็คือนี่การใช้ goal line นะครับมันก็ส่งผลชัดเจนนะมันชัดเจนอะเอาตรงๆเลย เข้าประตูต้องเข้าเต็มใบนะครับเอาสั้นๆแค่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่จังหวะแฮนด์บอลนะครับลิเวอร์พูลนี่เกือบเหมือนกันนะจังหวะแฮนด์บอลของโจเอลมาติปลูกเนี้ยนะครับตามภาพเนี่ยครับมันเป็นจังหวะที่จริงๆแล้วเนี่ยบอลมันพุ่งเข้าหามือมาติปนะแต่พอผมพูดตรงๆนะลูกนี้มันควรจะแฮนด์บอลแหละเพราะอะไรอะ VAR ก็ไม่ได้กอย้อนอะในสื่อบอกไว้ประมาณนี้นะครับแต่ภาพช้าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พูดยากจริงๆนะครับจังหวะนั้นเนี่ยก็คือมือกลางออกมาอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยยังไงก็แฮนด์บอลนะครับสำหรับตัวผมนะแต่ว่าไม่เป็นจุดโทษอะดีแล้วล่ะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวร้ายของลิเวอร์พูลนะครับนาบีเกต้านะครับเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับวันนี้เขาเล่นไปได้50กว่านาที ก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งนะครับนาบีเกต้านะครับย้ายจากไลซิกมาในปี 2018 นะครับด้วยค่าตัว 52.75 ล้านปอนด์นะครับตามรายงานจาก Independent นะครับ เกต้านี่ครับ แสดงอาการบาดเจ็บออกมานะครับแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยเนโกวิลเลียมอีกครั้งนะครับก็ตอนนี้เองเท่ากับว่าเจอร์เกนคล็อปไม่มีฟันไดไม่มีโจโกเมสไม่มีเทียโกคันทาร่าไม่มีออกซ์เลดเชมเรนลิสวิลเลียม โมเมซาร่าติดโควิดแล้วก็ ผมนับในมือตอนนี้นะ8คนรวมนาบีเกต้าไปด้วยนะครับก็ถือว่าโหโหดนะ ไม่มีนักเตะหลัก9คนแต่ที่แน่ๆนะครับ เทียโก้คันทาร่ากับออกซ์เลดแชมเบอร์เลนเนี่ยเหมือนจะเริ่มซ้อมได้แล้วนะครับแต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเกต้าคงจะไม่เจ็บหนักนะครับ เรามาต่อกันที่ลูกครอสนะครับแอนดรูโรเบอร์สันนี่ไม่มีเขาไม่ได้เลยเนาะครอสจากฝั่งซ้ายนะครับให้ดีโก้โชซาโลโจต้านะครับ ก็มงลูกนี้นะครับมงเป็นลูกเก่งเขาเลยอะลูกมงโห ยอมรับจริงการตัดเข้ามาใน คือครอสเข้ามาแล้วก็ตัดมามงโฉบอะครับ ลูกนี้ดีโก้โชต้านี่สุดยอดเป็นลูกถนัดของเขาเลยนะครับก็ในสื่อชื่นชมนะว่าโอ้โหเข้าใจเกมลิเวอร์พูลมากๆเลยสำหรับดีโก้โชต้านะครับ เรามาต่อกันที่ลูกแรกนะครับลูกแรกก็เป็นเรื่องของจอห์นนี่อีแวนนะครับมอบของขวัญให้กับลิเวอร์พูลก่อนเลยนะครับก็เป็นจังหวะมงเข้าประตูตัวเองนะครับก็ถือว่าลิเวอร์พูล 21.6 นะครับ 21.06 นาที ในช่วงเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบไปก่อนนะครับ ก็ดีครับเป็นเรื่องดีของลิเวอร์พูลทั้งนั้นแหละนะครับได้ประตูก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไทโวอาโวนิยี่นะครับ ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลคนนี้นะครับเล่นให้กับสโมสรยูเนียนเบอร์ลินเมื่อคืนนะครับข่าวดีก็คือเขาเล่นตำแหน่งกองหน้าแล้วก็ยิงประตูในบุนเดสลีกาให้กับยูเนียนเบอร์ลินได้แล้วนะครับในเกมที่เจอกับ FC โคโลนนะครับก็ถือว่าอาโวนิยี่นะครับเป็นกองหน้าร่างใหญ่นะครับแล้วก็ยืมตัวจากลิเวอร์พูลไปนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะนักเตะคนนี้นึกถึงเอมิลเฮสกียังไงก็ไม่รู้สินะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะ กลับมาจัดข่าวให้กับแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแฟนลิเวอร์พูลจะดูผมเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะมีเน้นไปข่าวแมนยูแล้วก็คือไม่ได้เป็นเน้นไปข่าวแมนยูหรอกเวลาทำของข่าวเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเร็วสุดนะครับลิเวอร์พูลเพิ่งออกมาเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะเยอะตอนนี้แหละนะครับ เรื่องราวของโจเอลมาติปกับบาร์เซโลนานะครับดูเหมือนว่านะครับล่าสุดนะครับอาการบาดเจ็บของเคราร์ดปิเก้เห็นว่าเจ็บเหรอผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ตามข่าวของบาร์เซโลนาเลยนะครับ ปิเก้ได้รับบาดเจ็บหนักครับล่าสุดก็คือปัญหาของโรนัลด์คูมันเนี่ยกำลังมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรบาร์เซโลนานะครับไม่มีเงินเซ็นสัญญากับนักเตะหลายๆคนตามที่ตกเป็นข่าวนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าโรนัลด์คูมันเนี่ยสนใจที่จะดึงโจเอลมาติปไปเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะ ผม ฟังหูไว้หูเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับเพราะโจเอลมาติปนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงของลิเวอร์พูลตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่นะครับแล้วในเวลานี้เองเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยต้องมีฟันไดต้องมีโกเมสและต้องมีอีกหลายๆคนนะครับซึ่งจับฟาบินโยไปเล่นอยู่มันก็พอถูๆไถๆได้นะครับ ตอนนี้เองนะครับบาร์เซโลนาแค่สนใจนะครับแต่ยังไม่มีข้อเสนอหรือมันกับว่าคนรายละเอียดการตกลงอะไรนะครับฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือในเรื่องราวของเลาติโรมาติเนสครับ เป็นกองหน้าของอินเตอร์มิลานที่ฮอตมากนะครับล่าสุดนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเสริมทัพด้วยเลาติโรมาติเนสจริงๆแหละนะครับเพราะว่าตามรายงานจากสื่อต่างประเทศแนวนี้ดอนบาลอนนะครับ ได้ชัดเจนแล้วนะครับว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตรียมยื่นข้อเสนอ 89 ล้านปอนด์ให้กับเลาติโรมาติเนสนะครับโดยเจ้าตัวเองนะครับต้องการไปเล่นให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับเขาไม่สนใจที่จะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับเลาติโรมาติเนสอายุ 23 ปีนะครับซิตี้ตอนนี้เนี่ยก็จะหาคนมาแทนที่กุลนะครับเมื่อวานนี้ก็มีอยู่แล้วคนนึงวันนี้ก็มีอีกนะครับก็เป็นเลาติโรมาติเนสนี่แหละที่น่าจะเสริมศักยภาพของแทนที่กุลได้นะครับมาติเนสนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่โอเคเลยนะครับก็รอดูกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็เลาติโรมาติเนสเนี่ยอาจจะเลือก แมนซิตี้เพราะเหตุผลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซีดินซีดานนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับมันเป็นข่าวไม่ค่อยดีกับลิเวอร์พูลเท่าไหร่เนาะแต่ผมเชื่อว่านะท้ายสุดเนี่ยทุกคนสามารถแทนกันได้หมดนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าซีดินซีดานนะครับ เตรียมโปรเจกต์ใหญ่หนึ่งโปรเจกต์ก็คือการดึงซาดิโอมาเน่นะครับมาแทนที่อีเดนอาซานะครับเพื่อ คืออาซาเนี่ยเจอแต่ปัญหาการบาดเจ็บนะครับอาซาล้มเหลวนะครับจากเชลซีไปอยู่กับมาดริดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเจ็บไป300กว่าวันนะครับเจ็บไป300กว่าวันแล้วนะใน1ปีเนี่ยลงสนามอยู่แค่ไม่กี่นัดนะครับและแน่นอนครับซาดิโอมาเน่วัย28ปีนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปนะครับวันนี้ซีดานต้องการดึงมาเน่ไปร่วมทีมนะครับทีนี้เนี่ยค่าตัวในการย้ายทีมนะครับยังไม่เปิดเผยออกมานะครับแต่ที่แน่ๆนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเสียนักเตะคนสำคัญอย่างฟิลิเป้ คูตินโญ่ ลาฮิม สเตอร์ลิง ลุยส์ ซัวเรส เฟอร์นันโด ทอร์เรส ฮาเวียร์ มาสเคราโน ซาบี อลอนโซในรอบ10ปีที่ผ่านมานะครับถ้าลิเวอร์พูลยังคงขายนักเตะหลักอย่างนี้อยู่นะจะไม่ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปนะครับแต่ผมเชื่อว่านะคล็อปไม่มีทางขายซาดิโอมาเน่ยกเว้น วันที่มาเน่จะขอไปเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมเมดซาลาห์กันนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ย การที่มีดีโก้โชต้ามาแทนโมเมดซาลาห์เนี่ยคล็อปก็บอกนะครับว่า มันมีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับโมเมดซาลาห์นะครับในตอนนี้เองเนี่ยคล็อปเองเนี่ยถ้าพูดแบบตรงๆตามสื่อนะครับเขาบอกเลยว่าเขาจะไม่วิจารณ์โมเมดซาลาห์นี่คือเรื่องที่ดีนะครับเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของซาลาห์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสื่อต่างประเทศนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า คือลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะต้องทราบข่าวร้ายในอนาคตก็คือการที่โมเมดซาลาห์นะครับจะต้องย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดอีกนั่นแหละนะครับมันเป็นความต้องการของเขาแน่ในอนาคตแต่วันนี้ โมเมดซาลาห์ยังคงมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับซาลาห์เนี่ยยิงไปทั้งหมด104ประตูจากการลงสนาม165นัดให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ในสื่อต่างประเทศเนี่ยดอบอลอนเนี่ย ได้พูดถึงนะครับว่า คล็อปเองเนี่ยกำลังหมุนเวียนผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าสนใจอาดามา ทราโอเร่ออสมันเดเมเล่แล้วก็ใครอีกนะ ออสมันเดเมเล่อิสมาลาซานะครับแล้วก็เทเลสแมกโน เทเลสแมกโนนี่เป็นกองหน้าเพชรเป็นงามของ ลิเวอร์พูลคนหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ลิเวอร์พูล ชาวบราซิลนะครับบราซิลไม่ใช่ของลิเวอร์พูลยังไม่ได้ย้ายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือคล็อปเนี่ย มีพรสวรรค์พิเศษในเรื่องของการดึงความสามารถผู้เล่นออกมาเป็นผู้เล่นระดับโลกนั่นเองนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับว่าท้ายสุดนะ โมซาลาห์ได้ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดจริงๆในอนาคตสมมตินะครับ ก็จะมีเด็กเหล่านี้แหละแทนที่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวนาดุมนะครับไวนาดุมก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่า ผมไม่อยากจะใช้คำว่าชัดเจนเลยเพราะว่าตราบใดก็ตามสัญญายังมีอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับกับเชลซีอินเตอร์มิลานเนี่ย คือเรารู้เขารู้นะครับเรารู้เขาก็รู้เหมือนกันว่าตามรายงานจากแคลรี่เดโลสปอร์ตเนี่ยเขาบอกเลยว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยชัดเจนกับข้อมูลของลิเวอร์พูลมากเลยรู้ว่าไวนาดุมเนี่ย น่าจะออกนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย ผมเชื่อว่าไวนาดุมคงไม่อยู่เชลซีหรอกแต่เขาจะไป เขาจะไป อยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยตรงๆเลยตามข่าวเนี่ย นะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับเกาะติดสถานการณ์มากเลยสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะครับก็แน่นอนครับลิเวอร์พูลจะไม่ขายอยู่แล้วไวนาดุมเนี่ย ไปก็ไปแบบฟรีๆไปเลยนะครับลิเวอร์พูลเล่นวิธีนี้เลยนะครับเป็นจิตวิทยาไงเผลอๆตอนท้ายนี่เอาแสบๆหน่อย ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรมันต้องถูกแทนที่ด้วยนักเตะระดับโลกด้วยเช่นกันนะครับปล่อยไวนาดุมเซ็นกับนักเตะดาวรุ่งใหม่เก่งๆก็โอเคอยู่นะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเปเอเชหรือปารีสแซงต์แชร์แมงกันนะครับ เรื่องราวที่มันสำคัญกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อว่าปารีสเนี่ยไม่มีใครสนใจเท่ากับเอ็มบัปเป้อีกแล้วนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในเช้าวันนี้นะครับว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมที่จะขาย เนย์มาร์เพื่อรั้งเอ็มบัปเป้นะครับคือมันต้องมีซูเปอร์สตาร์เนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับสูงสุด1คน เอ็มบัปเป้ต้องสูงสุดเพราะอายุยังน้อย ในขณะเดียวกันนะครับ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยอมรับแล้วนะครับว่ามีสโมสรหนึ่งนะครับได้ยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการเรียบร้อยนะครับปารีสขอไม่เปิดเผยสโมสรแห่งนี้นะครับในการเซ็นสัญญากับเนย์มาร์แต่ว่าสโมสรจะพิจารณาขายเนย์มาร์ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อรั้ง คีเลียนเอ็มบัปเป้ไว้กับทีมนะครับข่าวนี้ไม่ค่อยดีกับลิเวอร์พูลหรอกเพราะว่าอะไรคล็อปต้องการร่วมงานกับเอ็มบัปเป้อยู่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเรามาฟังบทสัมภาษณ์กับประธานสโมสรที่ชื่อว่าอะไรนะ วาดิม วาซิเยสครับวาลาซิวีนะครับก็ได้พูดถึงเอ็มบัปเป้นะครับว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาอายุ 21 ปีแล้วนะครับย้ายจากโมนาโคในปี 2017 ไปอยู่กับปารีสด้วยค่าตัว 130.5 ล้านปอนด์ ฤดูกาลแรกถูกยืมไปก่อนแล้วก็เซ็นขาดทีหลังนะครับก็ตอนนี้ยิงไปทั้งหมด 157 ประตูจากการลงสนาม 133 นัด ได้ในกับปารีสเนี่ยยิงไป 157 ประตูสถิตินี้ทบกับจำนวนนัดที่เล่นเลยนะครับ กองหน้าวัย 21 ปีคนนี้นะครับก็ที่แน่ๆเนี่ย เขาคว้าแชมป์กับทีมชาติฝรั่งเศสได้แชมป์โลกนะปี 2018 นะครับแล้วก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเขายังเด็กและเขาต้องการคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องคีเลียนมีความทะเยอทะยานนะครับพร้อมที่จะทำทุกสิ่งเพื่อทำลายสถิติทุกอย่างในวันพรุ่งนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขาจะเสนอโครงการที่เหมือนจะว่าจะรั้งเอ็มบัปเป้ไว้ให้ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยดูแล้วเขาจะต้องขายคนสำคัญออกไปด้วยเช่นกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ทั้งหมดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวของดาวิดอาราบากันนะครับก็มีข่าวอัปเดตเรื่องราวของอาราบาอีกหนึ่งเรื่องก็คือนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับแล้วก็ยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับตอนนี้กลายเป็นสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับดาวิดอาราบานะครับในการมาร่วมทีมแบบฟรีๆนะครับตามรายงานจากแคลอรี่เดโลสปอร์ตนะครับตัวของอันติโนคอนเต้นะครับเป็น อีกหนึ่งทีมนะที่จะยื่นข้อเสนอให้กับดาวิดอาราบาแข่งขันกับลิเวอร์พูลในการเซ็นสัญญากับอาราบาในครั้งนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยมีทีมไหนบ้างที่จะมาลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนะครับได้เปิดเผยแบบเป็นทางการนะครับว่ามีอยู่ 8 สโมสรนะที่จะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับต้องสังเกตว่ามันเปิดกว้างทีมอย่างสเปอร์เป็นทีมที่เยี่ยมนะครับและเขาก็พร้อมที่จะมาแข่งกับลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์เหมือนกันรวมถึงอีกหลายๆทีมนะครับแมนซิตี้เดี๋ยวก็มา ลิเวอร์พูลแมนยู แมนซิตี้ทีม top six ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีม้ามืดอย่างเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่จะมา แข่ง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับคล็อปเปิดเผยมีถึง 8 ทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสถิติ 10 ปี ดูจากกราฟนี้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถ้าดูสถิติย้อนหลัง 10 ปีนะครับยิงกระจายมากในฤดูกาล 2019-2020 ถือว่าเป็นเกมฤดูกาลที่แข็งแกร่งเขามากนะครับแต่ในฤดูกาลนี้นะครับสถิติการยิงประตูของแมนซิตี้เนี่ย ลดลงไปในรอบ 10 ปีนะครับคือเหมือนกับว่าผ่านจุดที่ดีที่สุดมาแล้วนั่นเองนะครับดูจากกราฟนี้ก็พอจะเข้าใจเนาะตัวเลขสีแดงซ้ายมือนั่งหน้าเขียนหมายเลข10ไว้นะครับแต่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าตอนนี้ซิตี้กำลังปรับจูนทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฮอร์นันเคสโปนะครับเลิกเล่นไปแล้วแต่ว่าเขายังคงนึกถึงที่อิสตันบูลนะครับก็ในเกมที่นำไปแต่ครึ่งแรกนะเฮอร์นันเคสโปเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในรอบ10 ปีก็พูดได้นะในตอนนั้นเองเนี่ย โหเขาลืมไม่ลงครับกับเหตุการณ์ที่อิสตันบูลนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นอดีตไปแล้วนะถ้าเคสโปตัดออกไปได้มันก็สบายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ เล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็อดพูดถึงไม่ได้5ประเด็นเนาะประเด็นที่1แสดงความยินดีกับสเปอร์ด้วยนะครับแฟนสเปอร์ด้วยสเปอร์ขึ้นรั้งจ่าฝูงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวที่2ลิเวอร์พูลนะครับก็สามารถนะครับทำสถิติใหม่นะครับ64เกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับก็สถิตินี้น่าเหลือเชื่อมากนะครับ สถิติที่ 3 ดีลของทิโม วอร์เนอร์ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับทิโม วอร์เนอร์ในเรื่องราวของการยิงประตูบ้างนะครับแต่ผมสรุปสั้นๆเลยว่า ทิโม วอร์เนอร์ของเชลซีเนี่ยเป็นยอดดาวยิงนะครับเชื่อว่าโอกาสในการยิงประตูของเขาในต่อไปเนี้ยมันก็จะมีแบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกับการปรับตัวของเขานะครับอันดับที่ 4 โชเซ่ มูรินโญ่นะครับสามารถเอาชนะ แมนซิตี้ได้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ super happy ของโชเซ่ มูรินโญ่เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับเป๊ปต่อสัญญาระยะยาวมกราคมนี้เขาเสริมแน่นะครับเดี๋ยวแมนซิตี้จะกลับมาแล้วผมก็ต้องทำข่าวให้แมนซิตี้ด้วยสิ ถ้าทำให้วันนี้นะเดี๋ยวเช้าขอเสร็จจากข่าวนี้ปุ๊บไปเคลียร์ภารกิจของตัวเองก่อนนะครับและเรื่องที่ 5ฟูแล่มเหรอฟูแล่มพลาดจุดโทษอีกแล้วเหรอ อ๋อในเกมที่แพ้ไปตั้น 3-2 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะว่าพลาดจุดโทษหรือเปล่าผมไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับแต่ที่แน่เนี่ย สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็เรื่องที่ 5 สุดท้าย เอ๊ะ5หรือ 6 เนี่ย เรื่องสุดท้ายเรื่อง VAR กับแมนยูนะครับการครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับ การเปลี่ยนใจของผู้ตัดสินนะครับก็ ดูจากในคลิปวิดีโอแล้วก็มันก็เห็นเหมือนแฮนด์บอลทั้งคู่หรือฟาวล์ทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าท้ายสุดนะครับมันก็มีการเปลี่ยนคำตัดสินที่เป็นจุดหักเหของเกมเหมือนกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับที่เกิดขึ้น5เรื่องราวสำคัญในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลแล้วนานๆได้จัดกันทีนะวันนี้เสื้อเห็นไหมเนี่ยไปหาซื้อเสื้อมาจนได้นะครับเอาใจแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ทุกทีมตอนนี้ผมหาเสื้อสเปอร์ไม่ได้อย่างเดียวเลยนะครับไม่รู้จะไปหาที่ไหนเหมือนกันนะครับก็จะพยายามหาเสื้อให้ครบได้ทุกทีมทีม Big Six นะครับที่ทำข่าวนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในเช้านี้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ